สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ ภายในงานจุฬาวิชาการ 60 เป็นวันที่ 3 โดยวันนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ A Day of Science ของคณะวิทยาศาสตร์ ที่จัดแสดงนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ งานวิจัยของคณาจารย์ และนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ อาทิ โครงการความร่วมมือระหว่างจุฬากับเซิร์น หรือองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคพลังงานสูงชั้นนำระดับโลก อันจะนำไปสู่การค้นพบฟิสิกส์ใหม่ๆ อาทิ การค้นพบฮิกส์โบซอน การบำบัดมะเร็งด้วยโปรตอน ด้วยการยิงอนุภาคโปรตอนเข้าสู่เป้าหมายที่เป็นเซลล์มะเร็ง โดยทำลายเนื้อเยื่อปกติรอบข้าง นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงโครงการสมเด็จพระเทพกับการศึกษาวิจัยขั้วโลก ความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนในตะกอนชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติก รวมทั้งงานวิจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีต่อสิ่งมีชีวิตชายฝั่งทะเลขั้วโลก โครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทย ซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อวางรากฐานที่ดีให้แก่นักเรียนไทย ได้ฝึกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมลงมือทดลองที่ท้าทาย เป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนที่จะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต หรือบุคลากรที่มีความรู้เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยต่อไป โดยเป็นกิจกรรมที่นำเยาวชนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมกับวัย อาทิ จุลินทรีย์กินได้ โยเกิร์ตทำเอง เพาะเห็ดเด็ดไปเลย พอลิเมอร์โฟม พอลิยูริเทน และหนังเทียม PVC สายลับจับแร่ A Piece of Physics นอกจากนี้ยังมีการแสดงสัตว์และพันธุ์พืชหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์ใหม่ๆตลอดจนสารชีวภาพที่ใช้กระตุ้นการเจริญเติบโตของไม้ดอกที่ค้นพบโดยคณาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับงานจุฬาวิชาการ 60 จะจัดถึงวันที่ 19 มีนาคมนี้ จากนั้นเวลา 15:05 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในงานปิดภาคการศึกษาของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพโรงเรียนจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2559 ณ ศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดา โอกาสนี้ท่านผู้หญิงอังกาบุญยทิติผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดากราบบังคมทูลเบิกนักเรียนใหม่ระดับมัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา 2559 พร้อมผู้ปกครองเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ครูใหม่ระดับมัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา 2559 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว ต่อจากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลแก่นักเรียนสายสามัญสายวิชาชีพและนักศึกษาสายวิชาชีพพร้อมทั้งพระราชทานเข็มจอดอแก่ครู ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา สำหรับโรงเรียนจิตรลดาจัดตั้งขึ้นโดยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและได้พระราชทานพระบรมราโชบายให้โรงเรียนได้ดำเนินงานมาโดยตลอด ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบริหารงานโรงเรียนจึงได้รับสนองพระราโชบายในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ต่อมาในปี 2547 ได้เปิดสอนสายวิชาชีพเพิ่มขึ้นและในปี 2557 ได้ขยายโอกาสทางการศึกษาเพิ่มเติมในระดับปริญญาตรีโดยจัดตั้งเป็นวิทยาลัยใช้ชื่อว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีจิตรลดา สำหรับในปีการศึกษา 2559 ทางโรงเรียนได้มีการพัฒนาบุคลากรด้วยการจัดประชุมอบรมสัมมนาและส่งครูไปศึกษาดูงานเพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกนักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจิตรลดาสาธิตปักกิ่งณกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในด้านวิชาการโรงเรียนได้ 100 คะแนนเต็มจากการประเมินผลการจัดการศึกษาโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางสานต่อความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับศูนย์มะเร็ง Memorial Sloan Kettering หรือ MSK สหรัฐอเมริกาเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการรักษาโรคมะเร็งซึ่งเป็นโรคที่ประชากรในประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตสูงเป็นอันดับแรกๆ
วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เวลา 15:43 น.ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 11 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังศูนย์มะเร็งเมโมเรียลสโลนแคทเทอริงหรือ MSK นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีดร.กาซาน อบูอัลฟา ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งพร้อมภริยาเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมทรงประชุมร่วมกับดร.กาซาน อบูอัลฟา ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง และคณะทำงานศูนย์มะเร็งเมโมเรียลสโลนแคทเทอริงหรือ MSK เกี่ยวกับบันทึกความเข้าใจร่วมและความตกลงว่าด้วยความร่วมมืออย่างเป็นทางการ ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับศูนย์มะเร็งเมโมเรียลสโลนแคทเทอริงที่ทรงลงพระนามเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ด้วยทรงมีพระประสงค์ในการแลกเปลี่ยนด้านบุคลากรทางการแพทย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อนำความรู้ตลอดจนแนวทางการรักษาโรคมะเร็งไปใช้กับผู้ป่วยในประเทศไทยได้ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงวางรากฐานการดำเนินงานวิจัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงสนพระทัยการวิจัยภาวะการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ รวมถึงแนวทางการรักษาโรคมะเร็งด้วยทรงตระหนักว่า ประชากรของประเทศไทยส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ มีฐานะยากจนไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงพอต่อการรักษา อีกทั้งทรงพบว่าประชากรส่วนใหญ่มีปัญหาด้านสุขอนามัย และมีวิธีการดำรงชีวิตที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง และการเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างมีข้อจำกัด ทั้งทรงพบว่าคนไทยมีอัตราการเสียชีวิตมาจากโรคมะเร็งเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาบุคลากรของการแพทย์เพิ่มขึ้น
Thai people die. Most of them die, nearly all of them die of cancer. So cancer is a big problem in Thailand.
ในระยะแรกทรงจัดตั้งศูนย์วิจัยและบำบัดโรคมะเร็ง เพื่อเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางให้บริการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งทรงเพียรพยายามสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการวิจัยหาแนวทางรักษาโรคมะเร็ง กับสถาบันและศูนย์ชำนาญการในต่างประเทศ ด้วยทรงมุ่งหวังและมีพระประสงค์ที่จะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ในระยะต่อมาได้มีการก่อตั้งวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ภายใต้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นได้เริ่มดำเนินการรับนักศึกษาแพทย์ ส่งสนับสนุนหลักสูตรการสอนด้านการแพทย์ที่มีความเหมาะสมและได้มาตรฐานสากล เพื่อให้นักศึกษาที่จบหลักสูตรในประเทศไทยแล้ว สามารถศึกษาต่อในสถาบันที่สหรัฐอเมริกาได้ การประชุมครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการวางแนวทางความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีการรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทย เนื่องจากการศึกษาค้นคว้าของศูนย์มะเร็ง Memorial Sloan Kettering หรือ MSK ซึ่งเป็นศูนย์มะเร็งที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา ได้ทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำผลไปใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยมะเร็ง และได้พัฒนาวิธีการรักษาผู้ป่วยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย และให้การดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ทรงหารือแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการ เรื่องมะเร็งของตับและท่อน้ำดี ซึ่งประชากรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งชนิดนี้เป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงพบว่า ประชากรในพื้นที่บางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีจำนวนมาก ทำให้ทรงพยายามหาวิธีการที่จะป้องกันหรือแก้ไข โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงสนับสนุนให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรม ในบันทึกความเข้าใจร่วม และความตกลงว่าด้วยความร่วมมืออย่างเป็นทางการ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพนายขวัญแก้ววัชโรไทย วันนี้เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอัธนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพนายขวัญแก้ววัชโรไทย ที่ปรึกษาส่วนพระองค์รัชกาลที่ 10 ณ ศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม นายขวัญแก้ววัชโรไทย เป็นน้องฝาแฝดกับนายแก้วขวัญวัชโรไทย อดีตเลขาธิการพระราชวัง ซึ่งเป็นบุตรของพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียน กาดวัชโรไทย กับท่านผู้หญิงพัวอนุรักษ์ราชมนเทียน พัววัชโรไทย เกิดเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2471 โดยชื่อแก้วขวัญและขวัญแก้ว เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังสำเร็จการศึกษาด้านการโรงแรมที่โรงเรียนสอนวิชาการโรงแรมโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ได้กลับมารับราชการ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายกิจกรรมพิเศษ รวมทั้งนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานกรรมการบริหารและผู้จัดการโรงเรียนวังไกลกังวล ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม นายขวัญแก้วถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2560 สิริอายุ 88 ปี
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ